ตัวนี้นะ กบครับตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม นะนะนะ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตามมาดิตามมาดิ ยังไม่โดนอีก หัวเขียวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย อืม ขย้ำแล้วครับ อืม ขย้ำแล้วครับขย้ำแล้วขย้ำแล้ว อืม นี่ เอาขึ้นก่อนแล้วกัน งวดที่แล้วหลุด ใหญ่ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ อืม ใหญ่นะครับหัวเขียวด้วย ดูเลยครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ กัดเป็นกบยาง เอส ทู นะครับ บายนานัทโครชาครับ ใหญ่จริงกบตัวเนี้ย นะ ครูครับ ใหญ่จริงครับกบตัวนี้ดูเลยครับ โอ้โหดู ใหญ่จริงครับ เนี่ย ดูผมจะให้ดูมือ มือกับ เนี่ยครับ ใหญ่มากครับหัวเขียวด้วย ดูครับ เจือ นี่ครับ เบ้งเลย <laughs> กบก็ไม่รอดครับกบยาง เอส ทู นะครับ เนี่ยครับ เออ แก้แค้นสำเร็จ หลังจากวันนั้นทำหลุดไป โอเคครับฝากไว้ด้วย กบก็ได้ปลาก็ดีครับ เอส ทู ครับสื่อรถ ผมว่ากบนะ ผมว่ากบ นั่น โดนยัง ยังไม่โดนเอามันไปอะไรถึงตลิ่งแล้วนะ กัดอะไรของมันวะ อยู่ข้างตลิ่งเนี่ยครับ แล้วก็ไม่ตาม ขย้ำยัง ขย้ำยังขับแล้วครับขึ้น ขย้ำยัง ขย้ำยัง ขับแล้วครับขึ้นขึ้นบกขึ้นบก ขึ้นบก ผมว่ามันขย้ำแล้วนะ เอาอีกแล้ว กบครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ฝั่งนี้ครับ อ่า ตีไปตีมานึกว่าปลาเจอกบ กัดเป็นกบยาง เอส ทู นะครับเนี่ย กบอีกแล้วครับ หมายแหน ก็รอตีกบนี่ก็ บางทีตีตรงๆมันก็กัดไม่โดนนะครับ ถ้าให้ดีตีขึ้นตลิ่งแล้วก็เขย่าเขย่าก๊อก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  อ่าบอดี้ย่นเข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาครับดึงมาเนี่ยครับ เอส ทู กบก็ไม่รอดครับ หมายไหนชอบมีกบ นี่ ก็โอเคครับ กบก็ใช้งานได้นะครับ ปลาก็ดี กบก็ได้ปลาก็ดีครับ กบยางเอสทู สีส้มทอง เอส ทู ครับสื่อโหลด